สวัสดีครับ เพื่อนๆ วันนี้พบกับหมีน้อยบูนะครับ วันนี้ก็ได้มาชมกันผมงานของผมสักที วันนี้ผมจะมารายงานเกี่ยวกับสภาพอากาศนะครับ ในช่วงนี้อากาศจะมีอากาศหนาวนะครับส่วนภาคเหนือจะมีอุณหภูมิลบ1-2 องศา อยากจะฝากไว้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆจะไปโรงเรียนก็ขอให้สวมเสื้อกันหนาวนะครับ ดูแลตัวเองไว้ก่อน จะได้ไม่เป็นไข้ จะได้ไม่เดือดร้อนต่อคุณพ่อคุณแม่นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ เราก็จะมานำเสนอข่าวสารดีๆ ว่า การที่เราจะเมื่ออากาศหนาวเข้ามาแล้ว เราจะรับมือยังไง อันดับแรกนะครับ เราควรสวมเสื้อกันหนาว อันดับ2ครับ เราควรรักษาอุณหภูมิตัวเอง เช่น ไม่ควรที่จะเข้าไปอยู่ในที่ที่หนาวมากเกินไป ไม่ควรเปิดแอร์ ควรจะเปิดหน้าต่างอย่างพอดีนะครับ วันนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับ